พวงกุญแจแป้งปั้นจากแป้งข้าวเหนียวสลักชื่อหลากหลายคณะ คือหนึ่งในสินค้าจากกิจกรรมขายของน้องใหม่ ที่สันจุธาเวชพราม นักศึกษาคณะวิทยาการจัดการชั้นปีที่สาม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และเพื่อนๆร่วมคณะอีกสามคน ใช้เวลานับเดือนคิดขึ้น โดยนำประสบการณ์จากการขายสินค้าในงานถนนคนเดิน และวิชาการที่ศึกษาเล่าเรียน มาเป็นหลักในการกำหนดประเภทและราคาสินค้า เพื่อดึงดูดความสนใจจากผู้ซื้อ
สอนให้รู้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราขายแพงแต่คนไม่มีคนซื้อ ก็คือมันสินค้าก็จะไม่ออกไปเลยอะค่ะ คือมันจะ แทนที่ว่าเออมันจะออกไปปุ๊บให้คนอื่นเห็น แล้วก็เออสวยนะน่ารักนะ เป็นการประชาสัมพันธ์ไปในตัวมันก็ไม่ได้ออกไป แต่ถ้าเราขายให้ถูกปุ๊บคนก็จะไปบอกต่อว่าเออซื้อจากร้านนี้ร้านนี้ ก็คือน้องเขาก็จะพาเพื่อนมาซื้อค่ะ
กิจกรรมขายของน้องใหม่เริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยองค์การบริหารองค์การนักศึกษาในขณะนั้นต้องการอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาใหม่ในการเลือกหาสินค้าที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย ในยุคนั้นใช้โรงช้างและคาเฟ่เป็นสถานที่วางจำหน่ายสินค้า และภายหลังที่ก่อสร้างตึกกิจกรรมแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จึงย้ายมาจัดบริเวณชั้นหนึ่งของอาคารดังกล่าว จวบจนทุกวันนี้ อมรรัตน์ราชเดิม นักศึกษาชั้นปีที่สี่ คณะการแพทย์แผนไทย ในฐานะอุปนายกฝ่ายบริหาร องค์การบริหารองค์การนักศึกษากล่าวว่า งานในปีนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ถึง สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีสโมสรนักศึกษา สิบสอง คณะ และชมรมนักศึกษา รวมถึงผู้ค้าอิสระกว่า สามสิบ แผง นำอุปกรณ์เครื่องใช้ที่จำเป็น ของประดับ และเครื่องแต่งกาย มาให้ได้เลือกซื้อหากันในราคาย่อมเยา โดยเครื่องหมายประจำคณะ สมุด และเสื้อยืดสกรีนชื่อมหาวิทยาลัย รวมถึงแบบเสื้อที่สื่อถึงเอกลักษณ์ของแต่ละคณะ เป็นสินค้าขายดี นอกจากรายได้จากการจำหน่ายสินค้า ซึ่งสามารถนำมาสนับสนุนกิจกรรมนักศึกษา การขายของน้องใหม่ยังเป็นกิจกรรมที่เชื่อมโยงสายสัมพันธ์ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ที่สำคัญเป็นประสบการณ์นอกห้องเรียนที่หาจากที่ไหนไม่ได้
การรวมกลุ่มขององค์กรในมหาลัย ไม่ว่าจะเป็นชมรมหรือว่าสโมสรนะคะ ก็คือได้มาร่วมกันในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะแบบมีทั้งความสัมพันธ์อันดีระหว่างเพื่อนร่วมงานแล้วก็รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลักๆก็คือตรงนี้มากกว่า ก็คือแบบอีกอย่างหนึ่งคือมหาลัยของเราเนี่ยมันมีกิจกรรมมาก ที่จะต้องใช้คนจำนวนมาก แล้วก็อันเนี้ยเป็นการเปิดจุดเริ่มต้นของการเปิดงานเลย ว่าเราจะได้มีการพบปะกันยังไง รู้จักกันยังไง เพราะว่าหลังจากนี้กิจกรรมการเรียนอะไรก็มามามากขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีได้ค่ะ
ดีที่ว่าเออได้สร้างความสัมพันธ์ระหว่างเออเด็กคณะ รุ่นระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องต่างคณะ แล้วก็ต่างชั้นปีอะค่ะ สร้างความสัมพันธ์ร่วมกัน แล้วก็อาจทำให้แบบแบบว่าบุคคลภายนอกผู้ปกครองได้เห็นว่าเออ การใช้ชีวิตของนักศึกษาในมหาลัยทำให้เปลี่ยนการใช้ชีวิตจากระดับมัธยมมาสู่โตขึ้นระดับหนึ่งอะค่ะ
ดีมากเลยค่ะ ได้อย่างแรกเลยคือความสามัคคีฝึกฝึกฝึกให้กล้าแสดงออกคือเรา เราเรียนเราสามารถนำอาชีพการนำของไปซื้อของมาขายเปิดร้านเอง สามารถบอกได้ว่าเราเรียนและอนาคตถึงเราไม่ได้ทำงานแบบว่า บริษัทหรืออะไรราชการแล้วก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ด้วย ถ้าหากว่าเราเราได้รู้ว่าเราได้เหนื่อยด้วยกันกับเพื่อน เวลามีปัญหาค่ะก็ เอ่อเราเรารักกันคือคือปลอบใจซึ่งกันและกัน
คนที่มาขายเนี่ยค่ะก็จะเป็นนักศึกษาภายในคณะที่เป็นทั้งที่ไม่ใช่ทั้งสโมแล้วก็เป็นสโมด้วยอย่างเงี้ยค่ะทำให้รู้จักกันมากขึ้นค่ะรุ่นพี่รุ่นน้องจากทั้งทุกทุกชั้นปีก็ได้มานั่งคุยกันในตรงเนี้ยค่ะมีการมานอนเฝ้ากันอะไรแบบเนี้ยค่ะมันก็เกิดมิตรภาพด้วยแล้วก็ทำให้ทำงานกันเป็นด้วยค่ะแบบขายของเป็นอะไรแบบเนี้ยค่ะเจอคนคณะอื่นรุ่นน้องรุ่นพี่เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหนื่อยไหม
มันก็เหนื่อยอะค่ะเพราะว่ากว่า ตั้งก็ตั้งตั้งแต่ตอนเช้ากว่าจะเก็บก็สี่ทุ่มห้าทุ่มนอนเฝ้ากันอะไรแบบนี้ค่ะแต่ก็สนุกดีอะค่ะเพราะว่าถ้าได้แต่เรียนก็คงไม่ได้มาทำอะไรแบบนี้ค่ะ
มุสตอมาซิ พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลสงขลานครินทร์บอกว่า ประทับใจกิจกรรมขายของน้องใหม่มาตั้งแต่สมัยที่ยังเรียนอยู่ที่นี่ เพราะมีสินค้าที่หลากหลาย ราคาไม่แพง และอยากให้จัดต่อเนื่องทุกๆปี
เรียนแล้วก็พอจบไปเนี่ยคือปีนี้เป็นปีแรกที่จบไปอะครับก็มาเดินประมาณ สองสาม รอบแล้วอะครับ ประทับใจแล้วก็ที่ยิ่งวันสุดท้ายเนี่ยเขาจะแบบลดของจะเซลล์ไอ้เนี่ยก็คือจะมาดูบ่อยขึ้น คือช่วยๆกันมาดูแลแบ่งเวรกันมาดูแลซุ้มแต่ละซุ้มอย่างเงี้ยครับก็เป็นความรับผิดชอบอีกอย่างหนึ่งที่จะสร้างกันในนักในความเป็นนักศึกษาครับในตัวของนักศึกษาเองแล้วก็ส่วนน้องๆเนี่ยก็จะเดินมาซื้อของแบบคือน้องใหม่ครับที่ว่ามาจากต่างจังหวัดไม่รู้ว่าในหาดใหญ่นี่จะไปซื้อที่ไหนอะไรยังไงผ้าปูที่นอนอย่างเงี้ยครับมาใหม่ๆก็มาซื้ออุดหนุนจากรุ่นพี่ซึ่งรายได้ส่วนนี้เขาก็จะมา สนับสนุนในส่วนของสโมสรของแต่ละคณะอีกครับแต่ละชมรมอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการดีผมก็เลยคิดว่าเออโครงการเนี้ยมีทุกๆปีก็ยิ่งดีอะครับชอบ
อะไรบ้าง
ก็มาซื้อพวกเสื้อผ้าซื้อตะแกรงซื้อตะกร้าอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่าที่นี่มันมีครบ มีครบค่ะ
อ๋อก็คือที่นี่มีมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วค่ะ คือตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะมีใช่ไหมคะ ก็คือพอมาถึงก็มาเจอของใช้ส่วนตัวมันก็เยอะ ก็เลยคิดว่าเออมาซื้อที่นี่แหละดีแล้วค่ะ
มาเดินแล้วเป็นยังไงบ้าง
มาเดินก็รู้สึกว่ามันคึกคืนดีค่ะ เพราะว่ารุ่นพี่ก็มีเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็ของก็มีขายเยอะค่ะ
ชอบไหม
คะ
ชอบไหม
ก็ชอบค่ะบรรยากาศดีชอบชอบ
กิจกรรมขายของน้องใหม่จึงไม่ใช่แค่เพียงการแลกเปลี่ยนระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายแต่ยังผูกโยงสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้องเพื่อนกับเพื่อนซึ่งมิตรภาพดีๆนี้เองจะเป็นพื้นฐานแห่งการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แขวหน้าแก้วสมศรีภาพศิยาธรเชมนีสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่รายงาน